น้ำปลาหวาน นะคะ แล้วทีนี้พี่ด้าเนี่ยแถม นะคะโอ้โหเป็นของแถมที่แบบเลิศมากนะคะปลาอินทรีแดดเดียวนะคะฝีมือลุงไก่นะคะบานอ้วนก็เลยจะมารีวิวนะคะ วันนี้ก็มีอะไรบ้างข้าวสวยร้อนๆตักจากหม้อเลยนะคะ แล้วก็ปลาอินทรีแดดเดียวนะคะ แล้วก็เราเตรียม เครื่องเอาไว้นะคะมีพริกขี้หนูสวนนะคะหอมซอยนะคะแล้วก็น้ำปลานะคะฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะฝากกดแชร์ให้หน่อยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มากินข้าวกันกินข้าวกันพี่น้อง
ยายนะ เหลืออยู่ในกระทะก็มี เลิศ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 กินด้วย
นะคะ อะไรเหรอ อะไรนะแม่
แหนมกับไข่
อู้แล้วก็มีแม่ทำแหนมคั่วไข่มาด้วยนะจ๊ะทุกคน
ทำที่นี่แหละ
วันนี้นะคะกินแบบช้อนกลางนะคะห้ามดราม่านะคะคนสวย นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำปลาหวานกันจริงๆทำในนี้ไปเลยดีไหมอ่ะ ตอนแรกว่าจะทำในนี้แต่ว่าคิดไปคิดมาทำในนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ลุงไก่เป็นคนทำ จากเพจแพนด้าทำกินเองนะคะ
เอา เอา ลงทำ
นี่น้ำปลาแบบนี้ เอาช้อนกลางเล็กมีไหมบ้านเราอ่ะ
ทุกวันเนาะ
ก็ดีนะแม่ แต่ว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งเลยเนาะ
เนาะแต่เขาบอกกินกัน กลัว
มาจ้ะมาจ้ะแชร์ให้ด้วยนะแชร์ให้ด้วยทุกคนเป็นปลาอินทรีแดดเดียวนะคะคนสวยไม่ใช่ปลาอินทรีเค็มนะคะ
ต้องใส่น้ำตาลไหม
ไม่ต้องไม่ต้องอย่างนี้แหละ ต้องเน้นเปรี้ยวๆเข้าไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝากแชร์บอกพี่ด้าด้วยนะนี่ไม่ได้บอกหรอกนะ นี่ไม่ได้บอกนะคะแค่ติดแท็กไว้ให้ ปุ้ยสาไปบอกพี่ด้าให้หน่อยปะ
ข้าวทำไมหุงไว้จังวะ
บอกให้เจ้หน่อยปะ บอกพี่ด้าว่าบานอ้วนเอ่อรีวิวให้พี่ด้าไป นะคะ อืม นี่นะคะเนี่ยมันต้องมีอย่างเงี้ยนะ เขาเรียกพริก พริกน้ำปลาอย่างเงี้ย นะคะสูตรมะนาว แล้วก็ราดข้าวกินกับ ปลาอินทรีแดดเดียวแล้วก็มีแหนมคั่วไข่ นะคะ
เอาเลยตักเลยข้าวเยอะมันเยอะ
ทำไมเดินนำข้าวอ่ะ
นี่ ทานละมาเด้อพี่น้อง
แอนตักเลยปลา นี่ก็เยอะ แต่กลัวเขาว่ามันไม่เยอะ เอาเลย ตักเลยข้าว
เฮ้ยมีไข่ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย ไข่ปลาอินทรีเหรอเนี่ยไม่เคยกิน ไข่ปลาอินทรีค่ะทุกคน มาเด้อ ยายดมเขาทอดให้กิน นี่แล้วก็นี่มีน้ำปลานี่นะสุดยอดมาก
วันหลังทำก๋วยเตี๋ยวกินกันเถอะว่าเอ็ม
นะคะ
เมื่อไหร่ยาย อันเด็กเอาวันไหนก็ได้นะ ยายพร้อมเสมอ
โอ้
ถ้าไม่ใช่วันทำงานยาย
มีวันทำงานด้วยเหรอ
โอ้โห วันศุกร์นี่เต็มเอียด กองผักกาดดอง
พนักงานร้านไหน
อือหือ อร่อยมากอ่ะ
ขนลุก
อืม อือหือปลามันแบบ
ทำก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆมันกินกัน
อืม
ปลาเส้น
อืมอร่อยมาก
ชิ้นปลา
อืมแม่ ที่สุดอะ น้ำลายแตก
กากหมูซุกของใครออกมา
อร่อยมาก มาเด้อมาเด้อ ครึ่งโลสองร้อยห้าสิบบาท อืมสองร้อยเก้าสิบขอโทษ เนาะ โหเลอค่ามากอ่ะ อือหือ
แหนมก็เหลือแค่เนี้ยไข่ก็เหลือแค่เนี้ยได้ไข่เป็ดมาห้าใบจะซื้อมาสิบใบมันไม่ได้
อืม
ว่าจะให้ทอดสักสองเบื้องเนี่ย
อู้
หมด
ซื้อที่ไหนนะยายหมดประมาณ
รถรถเนี่ย
สองเก้าไม่ใช่เหรอ คุณคุณว่าสองเก้านะ ไม่รู้อะไม่แพงหรอก ไอตัวปลาอินทรีเนี่ย
วิสาสะโทรไปสั่งยาเขาแล้ว
อร่อยจัง เหรอโทรเองใช่ไหม
ห้าพันหนึ่งร้อยเดี๋ยวค่อยโอนให้เขาพรุ่งนี้
โอเค หนูโอนให้เอง
เขาบอกว่า
อืม
ถ้าไม่กลับนะเขาจะไม่รับผิดชอบทางรัฐบาลนะ
อืม ดูเนี่ย
จะไปต้องไปกลับห้าสิบสี่วันก่อน
อืม ชิ้นใหญ่มากอร่อยมาก สองร้อยเก้าสิบไม่แพง เพราะบ้านอ้วนไปกินที่ร้านอาหาร ปลาอินทรีแดดเดียวสองชิ้น สองร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบ อันนี้ถูกกว่าเราไปนั่งกินร้านอาหารครึ่งหนึ่ง เขาส่งทั่วประเทศนะ อืม
อร่อย
ตาไหน ไม่ได้มา
เราจะไม่ได้มาอยู่บ้านริมน้ำ
หลานหลานหลาน
อืม ไปวาร์ปจนเรางง
หลาน
อืมเนี่ย ทำพริกอย่างเงี้ย ใครดูแล้วน้ำลายไหลดูแล้ว happy ให้พิมพ์ว่าปี้ค่ะ จริงๆ happy มาก ขอกินข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดขายเสื้อผ้ากัน ใครอยากกินนะคะสั่งได้เลยที่พี่ด้านะคะแพนด้าทำกินเอง จะบอกว่าอร่อยแบบติดปากติดลิ้นอ่ะ เขาขายดีอันเนี้ยเมนูแบบว่าแรกๆเลย ของเพจแพนด้าทำกินเองนะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเขาทำเองด้วยนะ วู้ อืม อืม ใครเคยกินแล้ว เพจพี่ด้ารีวิวตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตาก็จะไม่เน้นมื้อเย็นก็จะเน้นมื้อเช้า
อืม ฟินมาก ได้กินพริกทุกคำ
ลูกชายเขาอยู่เขาทำให้กินกัน
ให้ให้ดีนะ ต้มต้มยำอะไรสักอย่างหนึ่ง คล่องคอ
ลาวอ่ะ
ไม่รู้ในแพ็คมันมีสี่ชิ้น บานอ้วนนะ เอาปลาอินทรีเนี่ย ทอด แต่ไม่ต้องแห้งแบบนี้ เอามาเจียว เอาพริกแกงมาเจียวในน้ำมันให้หอมๆแล้วเอาอันนี้ลงไปผัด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  ปรุงรสนิดนิด ฝอย ฝอยอันอะไรก็ ฝอยมะกรูดใส่อย่างนี้เลยเป็นฉู่ฉี่ เนื้อมันแน่นมันเป็นปลาที่อร่อยจริงๆ กินครั้งแรกตอนที่เริ่มเป็นแฟนลุงแอด สิบกว่าปีก่อน
แกงเข้าไปประจำตำแหน่งบ้านโน้นเหรอ
ฮะ ถ้ามาก็มาไม่มาก็เลยไป อืม
แอนเนี่ยข้าวโกขอสี่สามนะเนี่ย
ข้าวอ่ะ
อืม นิ่มแต่มันก็แตกตัวดี
ข้าวหอมมะยาย
ไม่ใช่ ข้าวน้ำตาล
เป็นข้าวเหมือนข้าวขาวอะ
เหมือนข้าวหอมเลย
เป็นข้าวน้ำตาลต่ำ
เอาจากบ้าน
กินแล้วเพื่อสุขภาพ
ซื้อมาจากโรงสีที่บ้าน แต่เวลาเย็นแล้วมันก็ไม่ไม่แข็ง แต่ว่าแตกตัวดีไม่เหนียวมันหอมมะลิ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ อร่อย ทำให้เรากินข้าวจุเลยอะ จะบอกว่ามันดีมาก <coughs> ไม่เค็ม เหมือนปลาสดเลย อร่อยมาก ต้องไปลองเอง
โอ้โห เด็ก
จะขาดขาย
อันนี้แหนมคั่วไข่ ฝีมือยายดม ทำไมอิ่มแล้วอะตุ๊ก รอไอ้นั้นนะใช่ไหม ไม่ไหวแม่อยู่ด้วยทุกวันเงี้ย
รอหมีแพนด้าเหรอ
ยายดมหาแนวกินให้ดีจัง สวัสดีค่ะ ใครดูแล้วมีความสุข ดูแล้ว happy ให้พิมพ์ว่าปี้ <laughs> และ ระหว่างการรับชมบัดอ้วนก้มๆเงยๆใช่ปะ กดหัวใจกดไลค์กดว้าวเป็นอีโมติคอนลอยมาให้หน่อย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวไปไลฟ์สดขายเสื้อผ้ากันเสื้อผ้าสวยๆเยอะเลย
ชอบพี่สาว
อ๋อเขาอยู่หาข้าวหาอะไรให้กินก่อน
ใช่ใช่ เขาอยู่สายยังอยู่ข้าง
กลางคืน
น้ำพริกกากหมูพี่ดาก็ขายดีอร่อยมาก
เขากลางคืน
ถ้าเปิดแล้วไม่เคยไม่เคยปิดฝากล่องเลย <laughs> หมด หมด หมดครั้งเดียวเลย อืม ทำน้ำปลาอย่างนี้ก็ได้หรือจะทำเป็นซีฟู้ดก็ได้
ที่แรกคิดว่าเธอจะเอามาโรยมันตัวปลาแล้วก็บีบมะนาวลงเลย
อืม คิดว่าเค็มใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาเค็มนะเป็นปลาแดดเดียว รสชาติแบบเนื้อแน่นๆแบบ ปลาแรมเฉยๆอะ คนสูงอายุกินได้
แล้วพริกขี้หนูหอมเลยนะ
อืม
ขี้นกเลยนะ
อืม
ปลาเพชร
หอม กินกันสี่คน ตักแล้วก็แบ่งไปกินกัน กินกันห่างๆช่วงนี้ห่างกันสักพัก ไม่มาจู้หัวกันกิน อยากสั่งไปสั่งเลยอร่อยจริง ดูคนที่เขามาคอมเมนต์เลย แฟนเพจพี่ด้าเยอะแยะ ของเขาดีจริงสะอาดมากด้วยไปดูมาแล้วไปเห็นบ้านเขามาแล้ว
โอ้โหโรงงานแพนด้าสะอาดมาก
อืม
เครื่องของใช้เป็นสเตนเลสหมด
มาตรฐานมาก ใช่ สะอาดสะอาดชอบ ของเขาดีจริง เคยกินแล้ว อร่อย เนี่ยอร่อยมาก เนื้อมันแน่นนะ แบบจะบุ่มบ่ามกินแบบสามชิ้นห้าชิ้นกินไม่ไหวนะ ฟูสุดๆเลยเนื้อมันแน่น ชิ้นเดียวเนี่ยคือกินข้าวได้เป็นจานสองจานไม่ได้ว่าเค็มนะแต่เนื้อมันแน่นมาก และยิ่งทำน้ำปลาเงี้ย บอกเลยข้าวเป็นหม้อ ฟิน คนไทยเนี่ยโคตรโชคดี มีอาหารที่ดีวัตถุดิบที่ดี ยายโดมเขาหุงข้าวกอขอสี่สามให้เป็นข้าวน้ำตาลต่ำ
ที่บ้านกินอย่างนี้
ชิมได้นะอร่อยอยู่นะ ไม่ได้แบบ ฟิลเหมือนข้าวกล้องข้าวแบบ
ขนาดพ่อเขาพ่อเขากินหอมมะลิอย่างดีเขากินนี่เขายังไม่ติดเลย
ผัดสีอ่ะ อร่อยอร่อยกิน กินดีอยู่
ธรรมดากินถังละหกร้อยกว่านู้นจะจ้อย
เนื้อมันแน่นพี่ ใครยังไม่เคยกิน มันก็จะของเขาจะเป็นแบบชิ้นอย่างนี้กับชิ้นแนวหางป่ะชิ้นหางก็อร่อยนะหางปลาอินทรีก็อร่อย
แต่จ้อยเน้นอยู่น้ำข้าวน้ำปลา
เออ
อันนี้ก็ไม่กินนะเนี่ย
อ่า
น้ำปลาต้องกินตาชั่ง
แบบนี้นะคะ เมนูง่ายๆอ่ะ อ่ะ เนี่ย แซ่บ
เอามาแค่นี้จะกินไม่หมด
เนื้อมันแน่น สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดว้าวลอยๆมาด้วยนะ บางทีเห็นคอม <laughs>
เค็มเขาปลาล่อมปลาล่อม
บางทีแบบ เห็นทันมั่งไม่ทันมั่ง ดีงาม แพ็คก็สองร้อยเก้าสิบไปซื้อกันซะนะ ซื้อไปให้แม่ให้พ่อกิน มีประโยชน์ อืม ใช่มันไม่ใช่ปลาขี้ก้างมันกินดี เอาเอาอย่าดมเตะกล้อง อย่าดมเตะกล้อง ตุกหันจอให้เจ๊หน่อย หันนิดเดียว
ตีน
แตะจอสว่างให้หน่อยเดี๋ยว ข้างล่างข้างล่างตัวที่สาม
คิตตี้
โอเค
หม้อยายแหววซื้อให้
ฮะ
หม้อเนี่ยป้าแหววซื้อให้
เออ โอ้โหข้าวหนึ่งจานพูนๆ แซ่บคักแซ่บแหงยังวะ ส่วนนี้เป็นแหนมคั่วไข่ยายดม แม่ เจริญอาหารนะพี่พี่ เมนูง่ายๆอย่างเงี้ย นี่แล้วตอนนี้นะ จะบอกว่า ช่วงที่คนกักตุนอาหารเนี่ยส่ง ออนไลน์ทั่วประเทศเนี่ย
มาคุณ
มากินไหมลุงอร่อยนะ นี่
ข้าวเหนียวดิ
ไม่มีข้าวเหนียวเด็ ไปซื้อปะ
เนื้อล้วนสองร้อยเก้าสิบ ถ้าอย่างนี้สองร้อยแปดสิบหรอ โถก็ยังจะลดราคาไปอีกเนาะเจด้า พอปะนั้น
ราคาสู้โควิดเนี่ย
ขายดีจนเอาไม่ทันแล้วนะ
เป็นอะไรลูกค้า
ไปกินกับลุงแอสสองชิ้นสองร้อยห้าสิบอะ ร้านอาหารน่ะนะ
ไอ้หนุ่มกาฬสินธุ์ด่ายับโควิดนะ
เติมข้าวอีกจักหน่อยเถอะว่า ใครบอกให้เติมข้าวพิมพ์ต่อเต่ามาดิ เห็นต่อเต่าสักห้าตอก็คงจะตักอยู่หรอก
ลูกไม่กินเหรอ ลูกกินนม
เขากินกันหมดแล้ว สวัสดีแฟนเพจยัง
สวัสดีจ้าคนสวยๆ
เออ
มื้อดึกมื้อค่ำเหรอ
มาถึงมาเอามือจกมาจ้วงอ่ะ ขอสองบาทดิแม่
ยกมาเข้า
โว้จะตกจะหกค่ะแม่
ยกมาเข้าแฟนเพจดูดิมาเข้าสวย
หน่อยเดียวนะ อันนี้ช้อนพี่เดือนนั่นเนี่ยส่งมาให้เนี่ยได้ใช้ประโยชน์แท้โอ้ยอย่าเพิ่งจ้าบ่ได้ข้าวเนี่ย บ่ออกเลยเนี่ย จับให้มั้ง
อืมลองจับของข้าวดังมือ
โอ้ยอร่อยแท้ เอาเลย
มา
ผัวเมียกินด้วยกันได้หรอกเอา สามีเอา
ไม่ได้ก็ให้อยู่ห่างกันสองเมตร
เออ จัดไป ไม่มีปัญหาหรอกข้าเจ้าอ่ะ
เราจะทำอะไรกันก็อยู่ห่างกันสองเมตร
เองนั่นแหละ เองนั่นแหละไม่ไหวเอง อย่ามายุ่งกับข้าทั้งนั้นนะ
นะทุกเราจะทำอะไรกันก็อยู่ห่างกันสองเมตร
ถึงเวลาก็อืมบางโอ้ย
นี่มาข้าว
สามี
เดี๋ยวก็ถามซื้ออีกแน่ เอามาจากไหนอะอะไรสวยๆไม่
เวลาอยู่กันสองคนไหว
มาข้าวกิตตี้
ได้นะ เออเดี๋ยวก็ถามซื้ออีกอะซื้อมาจากไหนทีนี้เราหาให้ซื้ออีก
ต้องติดต่อยายแหววแล้วงั้นนะ
อืม
อันนี้อ่าแหนมคั่วไข่ฝีมือยายดม
อ๋ออีกละ
โอ้ยเนาะ จักก็อะไร <laughs> ดูแลเหรอ
แหนมไม่เปรี้ยว
ลุงมานั่งกินกับเจ๊นี่เร็ว
อ่ะ แหนมที่ อ่านมาแค่นี้โอ้ อร่อยจังเลยคนคนเมื่อเช้าไปไหน
สองบาทไม่พอดอกกว่าสัน อร่อยมาก
คนเมื่อเช้ามันไปไหน
เดี๋ยวมันจะจุกโพดเพราะนี่แหละ
ได้แบบที่เราซื้อกินที่นู่นมีไหม
แบ่งก่อนแบ่ง
ฮะ
แอดคนเมื่อเช้า
ลุงแอดเป็นคนพาบัตรอ้วนกินนะสมัยก่อนนู้นมาสิบกว่าปีที่แล้วไปดอนหอยหลอดอะไรวะโลละห้าร้อยห้าสิบแพงจังว่าอะไรเงี้ยเนาะ สมัยก่อนมาสิบกว่าปีที่แล้วอะ ลุงแอดพากินนี่ทำใจไม่ได้แพง
เราถือไม้โดนได้
พอกินแล้วแบบอุ๊ยอร่อยซะงั้น <laughs> ไม่เคยกินไงไม่รู้จัก แล้วพอไปนั่งกินร้านอาหารมันก็สองตัว เอ้ยสองชิ้นแบบเนี้ย สองร้อยห้าสิบก็ว่า แต่มันก็คุ้มแหละอร่อย แต่พอมาเจอพี่ด้า เออเขาทำเป็นเส้นเล็กๆก็ไม่แพงมากพอกินได้อยู่ซื้อไปให้คนเฒ่าคนแก่นะมันไม่เค็มเกิน นะ Hello my friend from Miami Florida Welcome Are you Thai? มากินข้าวด้วยกัน อร่อยอ่ะมันอร่อยมาก ต้องเอาไปลองเอง คุณเขาดังอยู่แล้วนะ รีวิวไปก็ไม่ได้ลูกค้าเขาอยู่ดี <laughs> ใช่ไหม ข้าวอร่อยมาก เดี๋ยวไปเต้นก็ย่อยหมดแล้วเก่ง นี่ดู
นี่นะ
แหนมคั่ว นี่ไงเดี๋ยว เนี่ยทำน้ำปลา แบบนี้ เนี่ย คลุกแบบนี้ โอ้ยอร่อย จุใจ อลังการ แล้วปลามันเนื้อแน่นนะ ปลาเมียวจานหนูเลยก็ได้ไหม
กินแน่นอนจิ้มจิ้ม
กินปลาอินทรีสิของโปรดอะ
กินหมดไปเมื่อวาน พุงบ้าน
ลุงแอดอะกินปลาอินทรีเค็มเว้ยซื้อมาจากอะไรนะ ชื่อชื่ออะไรวะลำพญา น้องเกาเวยไป กลิ่นคนทั่วห้องไปหมด
พุงไปสามบ้าน
สงสารน่ะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ขอจับมือน้องหมายถึงว่าน้องขอยืมถ้วยอะมาโชว์แฟนเพจหน่อย ไม่การจะมาจับมือเมีย
ไหว้เจ้า
ดูนี่จานลุง ยกให้เลยอันเนี้ยยกให้อ่ะ
เหนียว
ยกให้เลยรักกันเนี่ย
เรากินข้าวแค่นี้เราจะได้มีพื้นที่ไว้กินขนมเยอะแยะ พอเรากินข้าวอย่างเยอะเราก็จะมีพื้นที่กินขนมน้อย
จ้าจ้าจ้า ลุงแอดก็ชอบกินขนมไปซื้อขนมมาเต็มบ้านหมด แต่บ้านอ้วนอะชอบกินอะไรแบบนี้มากกว่าไม่ชอบกินขนมกระจุกกระจิกลุงแอดอะแกจะมีขนมกระจุกกระจิก เซเว่นน้อย ดีค่ะคุณพี่ คุณพี่นิดสั่งให้คุณพ่อทานที่อุตรดิตถ์ใช่ไหมคะ ปลากับน้ำพริกใช่สั่งให้คนที่เรารักอะ ได้บุญนะพี่นะ คนเฒ่าคนแก่อยู่ตามบ้านอะ แม่พ่อตายายอย่างนี้ ขอบคุณที่ช่วยแชร์ให้นะคะ อืม อร่อย อร่อยต้องไปลองดูค่ะ ทำน้ำปลาเปรี้ยว หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ เดี๋ยวก็รู้เอง กินเพียวๆเนี่ยก็ได้แต่ว่าไม่อรรถรส ต้องมีน้ำปลาเปรี้ยว อย่างนี้เลย แล้วเนื้อมันแน่นนะจุก คนเดียวหนึ่งชิ้นนี่จุกๆเลยนะ อืม อืมอร่อย ลองมาลองเอง เดี๋ยวบานอ้วนจะมีไลฟ์สดนะคะเนี่ยเตรียมเสื้อผ้าไปเพียบเลย มัดย้อมมาไหมวันนี้มา อย่าลืมตามมาดูไลฟ์สดขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำชื่นชมนะคะขอบคุณสำหรับพลังบวก นะคะเพจเราก็มีเป็นความบันเทิงสำหรับแฟนเพจเนาะแล้วก็ เอาไว้รับและส่งพลังบวกขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ จ้ะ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  คำพูดกิริยาวาจาใดๆถ้าบานอ้วนคนนี้ดูไม่สุภาพนะคะดูสถุนสกุลต่ำ นะคะบานอ้วนคนนี้ก็ต้องกราบขออภัยพี่ๆไปด้วยแล้วกันขอบคุณสำหรับคำชมและคำด่าทุกคนเลยนะคะ น่ารักมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย กดให้หน่อยค่ะ บา
มา
ย
เนี่ย
ค่ะ